การตีกลองสะบัดชัยนั้นนะครับนับว่าเป็นศิลปะ ที่มีความสำคัญ ชิ้นหนึ่ง ของล้านนาไทย เพราะนอกจากจะเป็นศิลปะ ในเชิงคีตการแล้วยังเป็นศิลปะ ในเชิงนาฏการเป็นการแสดงโดยรวมทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ตระหนัก ถึงความสำคัญอันนี้ ก็เลยมีการสาธิต การตีกลองสะบัดชัย ซึ่ง ก็จะเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า รายละเอียดปลีกย่อยแต่ละครูบาอาจารย์อาจจะไม่เหมือนกันเพราะนั้น สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นสื่อการเรียนการสอนโดยสมบูรณ์แต่เพียงแต่เป็นการสาธิตเต้าอั้นนะครับ ก็จะได้นำเสนอเป็นขั้นตอนต่อไปปิดท้ายด้วยการตีกลองสะบัดชัย โดยสมบูรณ์แบบ จากคณะ รักถิ่นเกิดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ